WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ กับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของการใช้แรงทำเงินกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าพอดีไปอ่านเจอเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเป็นเรื่องของสมองนะคะ ซึ่งเฟิร์นนำมาจาก Psychology Today ค่ะ เขาพูดถึงสิ่งที่เราจะต้องเซอร์ไพรส์ถ้าเราเนี่ยหยุดพักให้เป็น เพราะมันจะช่วยสมองเราอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะ ถามว่า เอ๊ะ ทำไมการหยุดพักเนี่ยจะช่วยสมองได้ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากทำความเข้าใจก่อน เพราะว่าเราทุกคนเฟิร์นเองก็เป็นนะคะ ชอบคิดว่า เอ๊ะ การพักเนี่ยก็เท่ากับการออกกำลังกายหรือเปล่า ดูหนังฟังเพลง หรือว่าแค่นอนพักแป๊บหนึ่งนะคะ หรือว่าละจากหน้าจอก็เป็นการพักแล้วหรือไม่ คำตอบคือนั่นเป็นการพักเบรกแบบทั่วไปค่ะ แต่ Psychology Today บอกว่ามันต้องเป็นการพักเบรกแบบ strategic break ถึงจะมีประสิทธิภาพกับสมองของเรานะคะ strategic break คืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน ก่อนอื่นนะคะ มาดูเรื่องการใช้สมองของเรากันก่อนดีกว่านะคะ พวกเราแต่ละคนเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยใช้สมองหนักมากนะคะ เขาบอกว่าโดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบ think work คือใช้ความคิดเยอะๆเนี่ย จะใช้สมองส่วนหน้านะคะ ที่เรียกว่าเป็น prefrontal cortex หรือว่า PFC ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ PFC ก็คือ prefrontal cortex นะคะ ซึ่งเป็นสมองส่วนหน้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงคำนี้ค่อนข้างเยอะใน episode นี้ด้วยเหมือนกัน สมองส่วนหน้าเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะใช้ focus on goal ก็คือใช้พุ่งเป้าไปยังการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ต่อเป้าหมายนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ logical thinking คือคิดแบบมีตรรกะนะคะ รวมถึง executive function เขาบอกก็ใช้สมองส่วนตัว prefrontal cortex เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็จะเกิดแรงกระตุ้นต่างๆขึ้นมา สมองส่วนนี้ก็จะทำงานด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้สมองส่วนตัว prefrontal cortex กันค่อนข้างเยอะ และเมื่อเราใช้เยอะขนาดนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องการพักเบรกด้วยเหมือนกัน ซึ่งเหตุผลที่เราควรจะพักเบรกเนี่ยนะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยนะคะ ระบุเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญที่จะช่วยให้การพักเบรกเนี่ยดีต่อสมองนะคะ ซึ่งทางเว็บไซต์นี้เขาก็นำสรุปมาให้ 5 เรื่องด้วยกันนะคะ จากบท research หลาย paper เรื่องแรกค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่เราจะรู้สึกเซอร์ไพรส์เลยนะ ถ้าเราพักเนี่ยก็คือ movement break มันจะช่วยให้ ทั้งตัว physical แล้วก็ emotional health ของเราดีขึ้น ก็คือดีขึ้นทั้งกายแล้วก็ใจเลยนะคะ แต่ต้องเป็น movement break นะคะ คือไม่ได้เป็นการพักแบบนั่งอยู่ที่เดิม แล้วแค่เบี่ยงสายตาไปดูอย่างอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าการพักนะคะ เพราะว่าเขาบอกการพักเนี่ยจริงๆแล้วควรจะต้องขยับร่างกาย โดยทุกๆ 1 ชั่วโมงเนี่ยควรจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายประมาณ 5 นาที 1 ชั่วโมงเคลื่อนไหว 5 นาทีนะคะ ซึ่งจะเคลื่อนไหวแบบไหนก็ได้ บางคนก็แค่ออกไปเดินข้างนอกนะคะ 5 นาทีเดินไปเดินมาก็ได้เหมือนกัน แต่ช่วงนี้ถ้าจะเดินก็ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ทั้งโควิดทั้ง PM 2.5 หรือบางคนเนี่ยตอนนี้ไปไหนไม่ได้เนาะเรา work from home แล้วก็ต้องพยายามหยุดเชื้อด้วยการอยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะโยคะก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าทำการยืดเส้นยืดสายก็ถือเป็นการพักเบรกได้ในรูปแบบหนึ่ง เนื่องจากว่าการหยุดพักด้วยการ movement แบบนี้นะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงด้านสุขภาพลงได้ เพราะการนั่งอยู่กับที่นะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นว่าจะทำให้เราเสี่ยงกับหลายโรคทีเดียวค่ะ ทั้งโรคหัวใจ ความเครียด เบาหวาน แล้วก็โรคอ้วนด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยของการพักเบรกก็เพื่อให้เราเนี่ยดีต่อกายและใจของเราผ่าน movement break หรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆ 1 ชั่วโมงให้เคลื่อนไหว 5 นาทีเป็นต้นนะคะ ข้อที่2นะคะที่เราต้องพักเบรกก็คือการพักเบรกจะช่วยให้เป็นการป้องกัน decision fatigue นะคะหรือป้องกันการตัดสินใจที่เกิดจากความเหนื่อยค่ะโดยบทความนี้นะคะเขาเขียนไว้น่าสนใจบอกมีงานวิจัยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยต้องตัดสินใจบ่อยๆในแต่ละวันอย่างเช่นเขายกตัวอย่างผู้พิพากษาชาวอิสราเอลนะคะที่ไปทำวิจัยมาเนี่ยเขาพบว่าถ้ารับฟังนักโทษต่อเนื่องกันโดยไม่ได้พักเลยนะคะต้องยอมรับว่าผู้พิพากษาเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะตัดสินใจด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็จะแทบไม่ได้ใช้การซักถามถ้อยคำในการพิจารณาคดีเลยนะคะหรือพูดง่ายๆคือใช้ทักษะในการซักถามถ้อยคำเนี่ยลดลงใกล้ 0% ก็แทบว่าเรียกจะไม่มีแรงหรือว่าไม่มีพลังสมองจะไปใช้แล้วว่างั้นเถอะในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าผู้พิพากษาเหล่านี้เขาไปพักก่อน2วันแล้วกลับมารับฟังนักโทษเขาจะสามารถตอบโต้นะคะหรือว่าซักถามได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเวลาเราเหนื่อยและก็ล้าเนี่ยนะคะหลายคนเป็นก็คือการตัดสินใจสำคัญสำคัญเนี่ยห้ามตัดสินใจเด็ดขาดเพราะว่าเราจะตัดสินใจด้วยความเหนื่อยล้าก็คือพยายามตัดสินใจให้ง่ายที่สุดให้ปลอดภัยที่สุดพูดง่ายๆคือดันๆให้มันผ่านๆจบๆไปแต่ว่าอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุดเพราะนั่นคือ decision fatigue คือการตัดสินใจด้วยความเหนื่อยล้าดังนั้นการพักเบรกก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เราเนี่ยตัดสินใจพลาดจากการตัดสินใจด้วยความเหนื่อยล้านั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะการพักเบรกเนี่ยจะช่วยสร้าง motivation นะคะโดยเฉพาะ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อเป้าหมายระยะยาว โดยตัว PFC นะคะ Prefrontal Cortex เนี่ยหรือว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะคะว่าหน้าที่หลักของมันเนี่ยก็คือให้เรา achieve goal ก็คือให้เราเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการได้ แต่เวลาเราทำงานที่มีความท้าทายมากๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องอาศัยเขาเรียกว่าเป็น sustain attention คือจะต้องมี attention หรือว่ามีการจดจ่ออย่างต่อเนื่องยาวนาน ดังนั้นนะคะ การจดจ่ออย่างต่อเนื่องยาวนานแบบนี้อาจจะทำให้ motivation หรือว่าแรงจูงใจในการทำงานมันลดลงค่ะ เพราะว่ามันเกิดความเหนื่อยล้าด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายด้วย การพักเบรกเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว motivation เหล่านี้สามารถกลับมาได้ มี research นะคะชี้ว่า คนเราเนี่ยไม่สามารถสนใจสิ่งใดได้นานมากพอหรอก เพราะว่าถ้าเราสนใจหรือว่าทำแค่สิ่งใดสิ่งเดียวนะคะ ต่อเนื่องไปนานๆเนี่ย สุดท้ายค่ะมันจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมตินักเรียนที่ต้องแบบ เรียนหนักนะคะ หรือว่าติวเข้มก่อนสอบปลายภาคอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันล้า สุดท้ายวันสอบก็อาจจะทำงานทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีก็เป็นไปได้ หรือในแง่ของการทำภาษีช่วงนี้นะคะ หลายคนก็เริ่มรวบรวมข้อมูลนะคะ หรือว่าเอกสารเพื่อจะยื่นภาษีแบบนี้เขาบอกว่าเนี่ยการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นงานที่ค่อนข้าง challenge นะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องนานๆเนี่ยมันจะทำให้สมองล้ามาก แล้วก็หมดแรงจูงใจที่จะทำนะคะ หรือ even การวางแผนการเงินนะคะเฟิร์นเองก็เป็นนะคะ บางทีอยากจะแบบปรับพอร์ต อยากจะมาจัด asset allocation นะคะ แล้วก็โฟกัสกับเรื่องของตัว portfolio ตัวเองทั้งวันเนี่ย ก็ล้าเหมือนกัน บางทีเราก็รู้สึกว่าเออก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้างก็ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราแค่พักเบรกแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเบรกแบบไหนด้วย มันจะทำให้เรามีแรงจูงใจแล้วก็กลับมาทำได้อีกครั้ง นั่นจึงเป็นความสำคัญที่เราต้องพักเบรกนะคะ ในข้อที่ 3 ส่วนข้อที่ 4 ค่ะ การเบรกเนี่ยช่วยเพิ่ม productivity และ creativity ด้วยนะคะ คือเพิ่มทั้งประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มทั้งความคิดสร้างสรรค์ด้วย เพราะว่าการทำงานต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เกิด 2 สิ่ง 1 คือเกิดความเครียดกับ 2 คือหมดแรงค่ะ การพักเบรกเนี่ยมันก็เลยจะช่วยแบบเติมเต็มหัวใจเราอะนะ ให้มันกลับมาพองโตได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิด aha moment เขาใช้คำนี้ aha moment ก็คือแบบ เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ คิดออกแล้ว แล้วแบบ เอ้ย เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรามัวแต่ทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ได้หยุดพัก แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสมองได้หยุดได้พักและความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิด และนั่นก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานต่อมานั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราจำเป็นต้องพักก็เพราะว่าการพักจะทำให้เรามีความจำดีขึ้น และยังช่วยพัฒนาการเรียนรู้ด้วยนะคะ นักวิทยาศาสตร์หลายคนนะคะชี้ให้เห็นตรงกันว่าการนอนหลับในช่วงกลางคืนของเราเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งเลยก็เพื่อรวบรวมความจำที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการถือว่าช่วยพัฒนาการเรียนรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ไม่ใช่แค่การนอนเฉพาะช่วงกลางคืนเท่านั้นค่ะการพักผ่อนระหว่างวันนะคะก็มีงานวิจัยชี้ให้เห็นแล้วว่าจะช่วยทำให้ความจำนั้นดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญ5ข้อนี้จึงเป็นปัจจัยที่เราควรจะพักโดยเฉพาะถ้าผ่านไปสัก1ชั่วโมงนะคะพักสัก5นาทีก็ยังดีโดยเฉพาะการพักแบบ movement break นะคะหรือว่าการขยับเขยื้อนร่างกายลุกออกจากโต๊ะเป็นต้นนะคะเดี๋ยวเนี่ยเฟิร์นอัดพอดแคสต์เสร็จเดี๋ยวก็จะลุกแล้วเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าการพักจะดีนะคะแต่ว่าบทความนี้ก็เตือนอย่างหนึ่งว่าช่วงเวลาหนึ่งเลยที่คุณไม่ควรพักอย่างยิ่งก็คือช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันโฟลว์มากเลยอารมณ์โฟลว์เนี่ยเฟิร์นว่าหลายคนเป็นนะคะคือทำงานแบบมีสมาธิแล้วก็รู้ตัวเองเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังสนุกกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เรากำลังพยายามจะ achieve มันให้ได้เนี่ยนะคะซึ่งถ้าเป็นโมเมนต์แบบนั้นนะคะไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องพักนะคะเพราะว่าถ้าเรามี flow เกิดขึ้นแล้วอย่าไปทำลาย flow นั้นนะคะแต่เฟิร์นเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะมี flow ไม่ได้นานขนาดแบบ 4-5 ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะเราก็คงมี flow ระดับหนึ่งแหละแล้วสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาพักเบรกด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็น 5 สิ่งเซอร์ไพรส์ค่ะที่การพักจะช่วยสมองเราได้เยอะทีเดียวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันต่อว่าเอ๊ะแล้วการพักเบรกที่เรียกว่าเป็น strategic break เนี่ยคืออะไรซึ่งมีทั้งหมด10ข้อนะคะก็เลยเดี๋ยวขอแปะไปเล่าพรุ่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพตรงกันนะคะส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานนะคะขอบคุณที่ติดตามกันชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะอยากให้มีคนฟังอยู่เป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะส่วนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ